ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
เนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเที่ยงคืนแต่ทำไมตอนโหนกระแสคุณไม่ได้บอกอย่างนี้นะคุณบอกว่า ไปเรือเนี่ยหาถึงตีสามกว่าจะกลับอู่
เอ่อตัวตัวผมครับผมหมายหมายหมายถึงผมว่าค้นหากันอยู่จนจนตีสาม
ไม่รู้ว่าเออตอนนั้น อ๋อหมายถึงตัวคุณไม่ได้หมายถึง
ครับ
ไม่ได้หมายถึงปอ
ปอ
ครับคือผมทราบว่าเรือพี่ปอ
บอล
แต่ตอนนี้บอกว่าหมายถึงตัวเองไม่ได้หมายถึงปอไม่ได้หมายถึงเรือหมายถึงตัวเขา และคำถามคือคุณเล่าด้วยซ้ำว่าตีสามไปพ่อบ้านนะครับโทรมาหาคุณตอนตีสามแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูพ่อบ้านโทรมาตอนตีไหนเนี่ยตอนตีอะไรเนี่ย
กลับไปจอดที่อู่ เอ็น บี ซี ก็คือพ่อบ้านนะครับเพราะเขามาเปิดประตูเพราะเขาล็อกประตูไว้แล้วเหมือนเหมือนพี่ปอตะโกนเรียกนะครับตะโกนเรียกให้แบบเปิดประตูลุงเต้ยเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมจะมีประตูตรงตรงสวนต้นไม้ผมมาปิดปิดล็อกริมเขื่อนเอาไว้อีกชั้น
อ่า
อ๋ออันนี้มาถึงตอนตีหนึ่งที่มาจอดแล้วเขาต้องกดเรียกปิดใช่ไหม
หนึ่ง ใช่ พ่อบ้านโทรหาผมประมาณตีหนึ่ง
อ่า
ยี่สิบไปปลายเกือบตีหนึ่งครึ่งครับว่าเรือคุณปอมาจอดที่ที่อู่แล้วนะครับผมก็ยังย้ำเขาเลยว่าพี่เดินไปดูที่เขาผูกเชือกนะว่าเขาผูกดีไหมเดี๋ยว
อืม
อ๋อถึงว่าเราก็เห็นได้ทำไมจอดตั้งนานทำไมไม่เข้ามาอ๋อเขารอรอคนไปไขประตูรอพ่อบ้าน
เชือกหลุด เรือจอดคนน่ะขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาอยู่บนฝั่งแล้วมาอยู่บนบนเขาเรียกกำแพงเขื่อนแล้วมาอยู่บนเขื่อนคือ
โอ้ อ๋อ
อืม
ของผมมันก็จะเป็นพื้นที่ผมเป็นเขื่อนสาธารณะแล้วก็จะลงไปโป๊ะ
อ่า แต่ยังอ่ามาอยู่ตรงเขื่อนแล้วแต่ยังเข้าไม่ได้ยังเข้า
นะครับ เพราะว่าเข้าเข้ามาในอู่ไม่ได้เพราะประตูปิด
อ่าเพราะมันปิดอ๋อเลยต้องรอ
อืม
ครับเขาก็ตะโกนเรียกพ่อบ้านจนพ่อบ้านตื่นมาเปิดประตูให้ครับ
โอเคก็ประมาณตีหนึ่งขึ้นไม่ได้ขึ้นเรือจอด
แล้ว เรือจอดครับแล้วคนคนขึ้นใช่
ผูกผูกเรือ แล้วคนก็ขึ้น
ผมยังย้ำให้ไปดูเชือกให้ดีนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกหลุดเดี๋ยวเรือมันจะไหลออกไปอีกครับ
อ่า โอเค โอเค แล้วเสร็จแล้วอ่ามันก็จอดจนถึงเนี่ยผมดูตามเวลานะเอาตามเวลาเพราะว่าเราจะได้ไล่ตามข้อเท็จจริง
ครับ
อืม
เขาไม่หาแล้วเนี่ยเขาไปจอดอู่ เอ็น บีซี
ครับ
ผมถามนิดเดียว
ครับ
มีใครพูดถึงไปเอาร้านซ่อมมือถือไหม
ไม่มีครับ
เออผมทำไมเห็นตัวเลข
เพราะว่าผมไม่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 ได้ยินคือไอ้ไอ้ไม่มีไม่มีผมไม่ยืนยันไม่ได้
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยเขาไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่รู้
คือผมไม่ไม่ได้ยิน
อ่าเขา
ไม่รู้
เลยไม่ได้เพราะผมไม่ไม่ได้เจอก็คือผมเจอกันตอนที่อยู่ตรงท่าพิบูล
อยู่ในสกูตเตอร์
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็คือเรือกระจัดกระจายกันไปแล้วก็เรือเขากลับมาตอนไหนอ่ะผมก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
จนมารู้ก็คือพ่อบ้านโทรบอกว่าเรือเขากลับมาจอดแล้วใช่ตีหนึ่งครึ่งประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งครึ่งครับตีหนึ่งครึ่ง
ทีหลัง ประมาณตีหนึ่ง อ่า ตีหนึ่งครึ่ง
อืม
โอเค
ที่พ่อบ้านโทรบอก
ทีนี้ผมถามต่อเลยว่า
ครับ
พอจอด
อ่านี่นี่เวลานี้ครับอาจารย์
อ่า ใช่
มันเป็นเวลาอืม
ครับคือจอดจอดก็น่าจะน่าจะก่อนหน้า
ตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นั้นครับ
จอดก็ก่อนหน้านั้น
ครับ
นะจอดตับก็ประมาณตีหนึ่ง
อืม
ใช่
สิบสองกว่าจะออกมาเนี่ยก็ตีตีหนึ่งครึ่ง
ใช่เพราะเพราะ จำได้อีกอย่างหนึ่งครับคือพ่อบ้านบอกว่าเขา เขาตะโกนดังมากเพราะคุณแซนปวดปวดฉี่มากจะคือจะวิ่งเข้าห้องน้ำแต่พอเปิดประตูปุ๊บจะวิ่งปู๊ดเข้าห้องน้ำไปเลย
แซนปวดฉี่ตอนกี่โมงนะตอนตีหนึ่งกว่า
ตอนที่เขามายืนรอรอประตูเปิดนะครับเขาบอกเขาตะโกนเรียกดัง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแซนเข้ามายังไงเนี่ยเมื่อ
มาก
แซนเขาอยู่ในเรือเหรอ
แซนเข้ามากับเรือ
เขาก็ขึ้นขึ้นมาพร้อมกันกับพวกคุณปอแล้วครับ
เข้ามากับเรือ
โอเค
อืม
ครับ
ทีนี้จอดถึงตีหนึ่ง แล้วทำไมตอนนั้นเนี่ยตีสอง
ครับ
คุณบอลบอกว่าเป็นคนขับไปที่พอลิแทนอคอ
ไมโทรโพลิแทนใช่ครับ
ใช่ไปรับโอน
นะพอลิแทนอคอผมชื่อพูดชื่อให้ถูกนะ
ใช่
ไปรับใครนะรับ
ครับ
อันเนี้ยก็เป็นประเด็นอีกนะครับก็บอกว่าเขาบอกว่าโอ้โหเรียกดังมากเพราะคุณแซนปวดฉี่คำถามคือทำไมคุณแซนไม่ฉี่ท้ายเรือล่ะครับ ทำไมคุณแซนไม่ฉี่ท้ายเรือล่ะครับก็ในเมื่อบอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติสามารถฉี่ได้อะไรได้ ก็ปวดฉี่หนักไม่ใช่เหรอโอ้โหตะโกนโวกโวยวายทำไมไม่ฉี่ท้ายเรือซะล่ะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผิดปกติหรือเปล่าคุณบอกว่าเฮ้ยเป็นปัจเจกบุคคลคนนู้นทำได้คนนี้ทำได้คุณไม่เคยทำกันเหรอแสดงว่าคุณแซนก็น่าจะเคยทำหรือเปล่าแล้วทำไมคุณแซนไม่ทำล่ะครับ ฉี่ท้ายเรือ
รับอ้นใช่ครับ
รับอ้นอ้นนี่เป็นทีมชาติใช่ไหม
เอ่อตอนนี้ปิดติดทีมชาติครับ
ติดทีมชาติเจ็ตสกีใช่ไหม
อ่า
เจตสกีครับ
โอเค ออกตอนตีสองวิ่งไปหกนาทีตอนนั้นนัดหมายยังไงทำไมถึงต้องไปรับอ้นยังไง
อืม
เอ่อคือตอนแรกอ่ะผมใช้เจตสกีอยู่สองลำครับ
ครับ
ทีนี้ก็ได้การประสานงานจากพี่จอมก็คือคนที่อยู่บนเรือด้วยตอนตอนนั้นว่า
ครับ
อ้นอยากลงด้วยอ้นอยากมาหาด้วยอ่าบอลไปบอลหาเรือไปรับหน่อยนะครับทีเนี้ย
อืม
เอ่อจะเอาเจตสกีไปผมสิ่งที่ผมห่วงอย่างเดียวคือผมทราบแล้วว่าตรงนั้นมันไม่มีโป๊ะจอด
อ่าไม่มีโป๊
อ๋
ไม่มีที่จอด
จอด
อ
ครับคือถ้าเอาเจตสกีไปอ่ะเจตสกีมันจะอยู่ต่ำครับการที่จะก้าวจาก
เออ
แต่ตอนปีนั้นมันยังมี
ข้างบนเนี่ยลงมา
นี่คือโดดลงโดดลงมาจากนั่นเลยเหรอโห
แค่
เอ่อ
เก่งนะเนี่ย
ก็นั่นแหละมันมันมันเลยยากครับมันยากผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาไงดีวะเอาเรือนี่แหละก็บอกว่าเบียร์ถ้าจะเอาเรืออีกลำหนึ่งเบียร์ก็บอกน้ำมันก็ไม่ได้เตรียมครับป้าอะไรก็ไม่ได้เตรียมสักอย่างหนึ่งก็เลยบอกเอาไงดีวะเอาละเราลำนี้แหละเพราะว่าเรือผมผมอยากได้เรือเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ อืม
ผมจะเอาสามารถเอาหัวชนผมมีลูกครับอาจารย์เอาหัวชนชนไปใกล้ๆกับฝั่งให้เขาโดดในระยะโดดได้
อ่า อ่า อ่า
ก็คือจะไปเอาคน
เขากระโดด ใช่พอกระโดดมาปุ๊บผมก็ถอยหลังออกแล้วผมก็รีบกลับมาที่เอ็น
อ๋อตอนนั้นน้ำมันขึ้นสูงนะเดือนกุมภาพันธ์
บีซีเลย
โอเค
กระโดดจากโป๊ะจาก
คือ
ทีนี้
บนแท่นเลย
คือถ้าเป็นหัวเรือเรือจะสูงกว่าเจ็ต
ทีนี้
อ่
สกีเยอะครับมันจะ
ผมถาม
า
ง่ายกว่าครับ
นิดเดียวตรงนี้สำคัญเพราะ
ครับ
ตอนรายการโหนกระแสผมจำได้ว่าคุณอ้นเหมือนข้ามช่วงนี้ไปเลย
ครับ
อืม
ทำไมถึงไม่พูดเรื่องพวกนี้ล่ะ
เอ่อ
ตำรวจได้ได้ได้ให้การตำรวจไหมหรือเขาไม่ได้ซัก
คือตอนตอนยังไม่ได้ถามครับ
เพราะว่า มันมันเป็นประเด็นเป็นประเด็นแห่งคดีนะ
อ๋อ
ครับผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ถาม
ทำไมทำไมคุณถึงไม่พูด
อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับต้องบอกว่า <coughs> ตีสองบอกไปรับคุณอ้นเนี่ยผมว่าไม่ใช่ คุณบอลกำลังไม่พูดความจริงในเรื่องนี้คุณบอลกำลังปกปิดเหตุการณ์นี้และทำไมถึงต้องปกปิดปกปิดด้วยเหตุผลอะไรบิดเบือนด้วยเหตุผลอะไรเพราะเวลาตีสองที่บอกเนี่ยไปรับในคำคุณอ้นเนี่ยจริงๆก็คุณเปิ้ลก็ให้สัมภาษณ์แล้วแล้วคุณอ้นก็บอกว่าคุณอ้นเนี่ยนะครับ มาก่อนคุณเปิ้ลด้วยครับคุณเปิ้ลมาถึงนะครับมามาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มซึ่งมาเจอคุณอ้นอยู่แล้วซึ่งคุณอ้นกำลังค้นหาอยู่แล้วแล้วทำไมไปรับคุณอ้นตอนตีสองอีกอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฟังนะครับผมเชื่อว่าต้องมีการไปถามคุณอ้นนะครับกับเหตุการณ์นี้ว่าตรงกันไหมแต่ที่แน่ๆมันขัดกันครับเพราะเรือตอนที่ไปรับเนี่ยก็คือเรือเนี่ยนะครับของคุณปอเนี่ยนะครับมีการค้นหาทุกคนออกมาค้นหากันหมดแล้วถูกต้องไหมให้การกับเจ้าหน้าที่แล้วอะไรแล้วทุกอย่างแล้วแล้วเรือกลับเข้าไปประมาณตีหนึ่งกว่าๆงับตีหนึ่งกว่าๆหลังจากนั้นเอาเรือออกไปตีสองไปรับคุณอ้น เพื่อจะมาค้นหากันเพราะคุณอ้นอยากอยากลงด้วยอันเนี้ยไม่น่าจะใช่เพราะนะครับตามที่ข้อมูลก็คือคุณเปิ้ลบอกว่ามาถึงที่เกิดเหตุ เกือบเกือบห้าทุ่มเจอคุณอ้นอยู่แล้วก็เลยฝักมือเรียกคุณอ้นมาเฮ้ยมาช่วยหากันคุณอ้นก็บอกเนี่ยกำลังค้นหาก็อยู่แต่ยังหาไม่เจอเลยนะครับคุณอ้นมาพร้อมกับเรือเจ็ตสกีสองลำนะให้เพื่อนขับมาลำก็เปลี่ยนให้คุณเปิ้ลลงแล้วขับค้นหาแสดงว่ามีการขับค้นหาคุณอ้นเนี่ยมีการค้นหาตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้ว แล้วตีสอง ไปรับคุณอ้น ตรงนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามีพิรุธอย่างชัดเจนมีการบิดเบือนหรือเปล่ามีการให้ข้อมูลไม่จริงหรือเปล่ามีการนี้หรือเปล่าทำไมต้องปิดบังเหตุการณ์นี้ทำไมต้องปิดบังเหตุการณ์ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังต่อครับ
ออกไปว่ามีช่วงเวลานี้ด้วย
ก็คือ คือตอนนั้นน่ะด้วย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 ที่พี่หนุ่มก็อยากพยายามหาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นรายละเอียดอะไรก็คงยังไม่ได้คือไม่ได้มีโอกาสได้พูดนะครับ
แต่ตอนนั้นมันสำคัญนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรือจอดสนิททุกคนก็คิดอย่างนี้มาสามปีแล้วทุกคนก็ได้กลับอู่
ครับ
แต่เหตุการณ์เนี้ยเพิ่งมารู้ตอนช่วงหลังที่เรา
เรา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 ไปเราไปนั่น
ครับ
จี พี เอส อะไปขุดไปขุดจี
ไปไล่ไล่
ครับครับ
พีเอส
จีพีเอสแล้วเนี่ยก็เลยถึงถึงเพิ่งรู้
ครับครับ ครับ
แล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าไปรับของหรือรับคนเพราะเราก็ไม่รู้
ครับ
ใช
เรื่องแต่ก็
ครับ
่
ไม่มีคำตอบมานะทำให้เรารู้สึกว่าทำไมถึงเป็นประเด็นที่คุณบอลไม่เคยพูดมาก่อน
ครับ ผมเข้าใจอย่างนี้ครับเพราะ
อืม
เออ
ว่าผมผมเคยได้ฟังข่าวว่าคุณอัจฉริยะมีสำนวนเรื่องนี้นะครับมีสำนวนเรื่องนี้ซึ่งผมก็ให้ปากคำไปหมดแล้วผมก็เลยว่าเชื่อว่าในในทุกรายละเอียดของของพวกนี้
อืม
เขาเขาก็คุณอัจฉริยะเองน่าจะได้ทราบคือตอนนั้นนะฮะไม่ได้ทราบอยู่แล้วสองคือกลุ่มคนนี้เขาเป็นจิตอาสาซึ่งตอนนั้นผมเริ่มกระโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยเริ่มไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นว่าปกปิดนู่นนี่นั่นผมก็เลยบอกว่า
เออ
ผมไม่เคยแม้กระทั่งพี่เปิ้ลน่ะผมไม่เคยคุยนะครับผมไม่เคยคุยผมไปเจอในสนามแข่งผมก็เจอคุยกันเรื่องอื่นปกติทั่วไปเราไม่เคยพูดถึง
คุณบอกว่าคุณโดนวิพากษ์วิจารณ์หนัก ก็เพราะอะไรครับ วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าตอนนั้นยังไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์คุณเลยทุกคนฟังคุณว่าคุณจะพูดยังไงคุณเล่าเหตุการณ์ยังไงแต่เพราะวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าคุณไม่เล่าความจริงคุณไม่พูดความจริงจนความจริงเปิดเผยคุณถึงได้โดนกระหน่ำว่าคุณไม่พูดความจริงคุณโกหกหรือเปล่าครับคุณบอลเอาให้ชัวร์เอาให้ชัด
นี้กันอีกเลยหลังจากนั้นเพราะผมหนึ่งผมไม่อยากให้ใครมา
โอเค มามาโดนกระทบ
มามาโดนพาดพิงไปด้วย
อืม
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งทุกคนนะผมเชื่อว่าจิตอาสา
ใช่
ครับผมอยู่ในน้ำกันทุกวันอ้นอยู่ในน้ำกับผมทุกวันนะครับมาหาทุกวัน
ครับ
มาช่วยผมทุกวัน
อ้นนี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สุภาพภูลโสภาครับ
สุภาพภูลโสภาโอเคไปรับอ้น
ครับ
รับมาตอนสองตีสองหกนาทีนี่ผมไล่ตามเวลานะวิ่งกลับมาที่เดิมที่อู่
ครับ ครับ ครับที่อู่เอ็มซีครับ
เอ็นวีซี ตีสองสิบเอ็ด
ฟัง ฟังฟังดูแล้วหลังไม่ได้อยู่ในวันนั้นเลยเอาแล้วไม่ไปตรวจดีเอ็นเอหลังอ่ะ
พี่หลังไม่ได้มาพี่หลัง ผมก็ไม่ทราบครับพี่หลังไม่ได้มา
เออเห็นเห็นมีเห็นเห็นเขามีตำรวจตรวจมีตรวจดีเอ็นเอ
ครับ
โอเค
หลังแต่ว่าไม่ได้
เพราะว่าอ๋อคือข้อมูลก็คือลำเนี้ยลำเรือคุณปอครับปกติทุกครั้งที่แกมาแกจะใช้คนขับ
แต่ไม่ได้ตรวจบังลีฟ
แกจะไม่ได้ขับเองครับแกจะใช้คนขับพี่หลังจะเป็นคนขับประจำลำนี้แล้วก็ลองกันมาก็คือน้องเบียร์
อ๋อ ปกติคุณหลังเป็นคนขับใช่ไหม อืม อืม
ก็คือถ้าสองคนเนี้ยเพราะผมจะไม่ค่อยได้ขับเรือให้ใคร
คือผมดูแล้วคนที่จะขับเร็ว สามสิบหกน็อตได้มีกี่ไม่มีไม่กี่คน
ต้องเก่งมากเลย
ครับครับ
เอาในประเทศนี้ก็มีไม่กี่
ต้องระดับ
อ่า
คนใน
ทีมชาติอ๋อ
ครับ
เพราะว่ามันเสี่ยงมาก
ใช
ครับค่รับ
มืดด้วย
เก่งจริง
ครับ
ผมก็คิดในใจไม่เบียร์ก็บอล
ครับ
ผมคิดอย่างนี้เลยนะ
ๆอ่า
ครับ
แต่โอเค
เบียร์ขับได้ไหมไม่ได้ต้องเป็น
เบียร์
ได้ไหม
คุณใช่ไหม
ตอนนี้ skill ถึงครับ
ตอนนั้นสิตอนนั้น
ตอนนั้นก็ยังครับยังยัง
ถ้าสามถ้าขนาดสามนับหาตัวจับได้ในในไทยที่จะขับอย่างนั้นอ่า
นับนับคนได้ครับเอาเป็นว่า
ครับครับ
กลับมาเสร็จทำไมกลับมาที่ อู่ เอ็น บี ซี รอบที่สองเอ้ยไปแล้วกลับเพราะตอนนั้นจะเอาอะไร
คือ มาเอาคนมาเอาคนลงเจ็ตสกีครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ก็คือพวกไฟสปอตไลท์ที่เรามี
อืม
ลงไปครับลงไปในเรือเพราะ
โอเคตอนนั้นคุณบีมายังมาเจอคุณบีไหม
เอ่อ ผมมาเห็นพี่วีมตอนดึกครับตอนดึกแล้ว
ดึกแค่ไหนดึกดึกหลังจากนี้อีกเหรอ
เอ่อดึกตอนที่เดี๋ยวนะครับตอนดึกเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าผมกลับมากลับมาเห็นเรือก่อนแล้วเจอคุณบีมไหมแต่ผมจำได้ว่าเอ่อคุณบีมมานั่งอยู่ที่ศาลาครับ
อืม
นั่งที่ศาลา
นั่งที่ศาลาที่ เอ ที ซี ครับ
ที่ อู่ เอ็น บีซี
ใช่คือผมก็เข้าใจมาตลอดว่าเรารู้จักกันในเนื้อหมูของบีมนะเพราะว่าผมดูแลเรือซ่อมเจ็ต
อืม
อ่า
สกีให้คุณบีมตลอดแต่โอเคแกก็บอกแกไม่รู้จักผมก็โอเคไม่เป็นไรแต่แกซ่อมเรือกับพี่ชายผมแน่นอน
อ่า อ่าอ่า โอเค
ครับ
โอเคก็คือกับอู่ เอ็น บี ซี เอาของเอาคือเอาเจ็ตสกีเอาสปอตไลท์
ใช่ลงเรือแล้วก็จัดกันว่าใครจะอยู่บนเรือ
ตอนนั้นเอา โอเค
เอ๊ะตอนนั้นตอนนั้นมันเป็นไงไอ้พระจันทร์เป็นไงมืดสว่างอะไรโดยทั่วไปจำได้ไหม
เอ่อ บินต้องดูจากรูปอาจารย์ก็มืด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 ครับ
โอ้ มืดใช่ไหม
ครับแต่ว่าไม่แต่ว่าก็คือบริเวณตรงนั้นน่ะไม่ใช่ว่าไม่มองเห็นเอ่อมันจะมองไม่เห็นครับมองเห็น
คือถ้าไม่มีสปอตไลท์นี่ก็ อืม
มองเห็นอยู่
ครับมองเห็นมองเห็น
โอเคทีนี้ก็เอาของเอาคนเอาเจ็ตสกีลงไปเพิ่มกี่ลำตอนนั้นอุตส่าห์กลับมาที่อู่ เอ็น บี ซีแล้ว
คือรอบสองเนี่ยครับมาเอาเจ็ตสกีเพิ่มอีกลำหนึ่งเป็นสองลำใช่สองลำครับ
อีกหนึ่งลำ ก็คืออ้นนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็บอล
โอ๊ตหนึ่งลำคือตอนแรกอะผมตั้งใจว่าพี่เปิ้ลเขาจะใช้ลำหนึ่ง
พี่เปิ้ลมาด้วยไหมตอนนั้น
นะครับ เอ่อพี่เปิ้ลมารอที่พระรามห้าครับ
อ๋อรอที่พระราม
มารอที่ใต้
เอ๊ะ
ห้า
สะพานพระรามห้า
เจ็ตเจ็ตสกีนี่มันต้องต้องต้องอยู่ตรงอู่สีใช่ไหมบารมัยใช่ไหมที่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 ของเราก็มี
ไม่ใช่ครับ
เอ็นบีซีก็มี
มีสองมีมีสองที่ครับ
พี่เปิ้ลมารอที่พระรามห้า พี่เปิ้ลมารอบอกว่ามาถึงที่ตรงนั้นน่ะนะครับตั้งแต่ ห้าทุ่ม รอจนยันตีสองเลยครับ เฮ้ยใช่เลยคุณบอกว่าเปิ้ลรออยู่ที่พระรามห้าเปิ้ลบอกว่ามาถึงที่บริเวณนั้นน่ะนะครับก่อนห้าทุ่ม นะครับแล้วหลังจากนั้นเปิ้ลทำอะไรล่ะครับไม่ได้ทำอะไรเหรอครับ ตีสองนะครับรอจนยันตีสองเพิ่งจะไปรับอ้นแล้วมาเอาเจ็ตสกีลงเพื่อไปเอาไอ้นี่เหรอครับเอาเจ็ตสกีไปให้เปิ้ลเหรอครับเฮ้ยไม่ใช่แล้วผิด
สองที่ใช่ไหม
ใช่มีสองที่
แต่ที่ที่มีเยอะๆนี่โกดังของเจ็ตสกีจะอยู่ที่อู่สี
คือเจ็ต ถ้าอยู่สีจะมีแต่เจ็ตสกีอย่างเดียวครับจะไม่มีเรือเพราะว่าเขาเล็กเขาแคบ
อ่ามีสกี
คืออย่างนี้นะคุณบอลที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าเมื่อสามปีที่แล้วคุณบอลไม่ได้พูดถึงพวกนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
ผม
อืม
อ่า
จำเป็นต้องพูดแล้วก็ตั้งคำถาม่
ใช
ครับ
ให้เพื่อผมจะได้อธิบายได้นะว่าเพราะอะไรโอเค
ครับ
อืม
นะ
อืม
ทีนี้
เคลียร์แล้วนะ
หลังจากออกมาเสร็จเนี่ยคุณก็เอาเรือเจ็ตสกีลงหนึ่ง
ครับครับ
บอลหนึ่ง
ครับ
ส่วนพี่เปิ้ลรออยู่ที่สะพานพระรามห้าถูกป่ะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดแล้วรูปดูเดี๋ยวตอบคำถามอาจารย์ก่อน
ได้ได้ได้
โอเค
ครับ
เป็นอย่างนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยออกรอบทำไมถึงออกเรือรอบที่สองจากอู่
ครับ
เอ็น บี ซี มาที่วัดสาราลีวัดค้างคาวเพราะอะไร
อ่าคือจุดประสงค์ก็คือเดี๋ยวเจ็ตสกีคือฝั่งฝั่งฝั่งท่าพิบูลสงครามอะครับมันจะเป็นบ้านคนมันจะมีใต้ถุนสูงนะครับเรือเอ่อเจ็ตสกีอะมันจะเข้าใกล้ได้แล้วก็ทุกเจ็ตสกีทุกลำที่ผมใช้จะมีไฟที่หัวเรือแล้วก็ไฟที่ท้ายเรือนะครับเขาจะเป็นสปอตไลท์ส่องเข้าไปแล้วก็ใช้หมุนหาอยู่อย่างนี้นะครับส่วนเรือ
อืม อ่า อ่า
ก็คือตอนนั้นจากจากที่เคยเล่าก็คือตอนที่จุดเกิดเหตุมันเป็นน้ำตายก็คือน้ำมันนิ่งสนิทมันยังไม่ขยับเลยแต่พอเริ่มมีการค้นหาแล้วน้ำมันขึ้นน้ำมันก็ไหลผมก็เลยว่าโอเคให้เรืออยู่ฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันเป็นกำแพงเขื่อนครับมันเป็นกำแพงเขื่อน
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อเผื่อเผื่อเผื่อว่ายไปแถวนั้น
เพื่อก็คือไม่ว่ายไปซ้ายก็ว่ายไปขวาครับมันไปได้สองสองทางถ้าเกิดถ้าเกิดคุณแตงโมยังยังสามารถช่วยตัวเองได้ นะครับ
แต่จริงๆมันน่าจะว่ายตามน้ำนะง่ายกว่าทวนน้ำเนาะ
เอ่อ
ก็ไม่รู้
ถูกต้องตามหลักเลยก็คือต้องว่ายตามน้ำและทะแยงเข้าฝั่งไปเรื่อยๆครับเอียงจะง่าย
ใช่ไหมเออจะง่ายกว่าเนาะ
อ่ะทีนี้
ที่สุดครับ
มาจอด มาลอยคลอดีกว่าใช้คำว่าลอยคลอที่หน้าวัดค้างคาวชั่วโมงกว่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อืม
ตอนนั้นใครอยู่บนเรือบ้าง
ก็ยังมีเหมือนเดิมครับมีเบียร์เป็นคนขับครับมีพี่จอมมีน้องลิฟแล้วก็จะมีแฟนของน้องลิฟ
เบียร์ เป็นคนขับพี่จอม โอเค
ครับ
ทำไมพี่เปิ้ลไปเห็นคนบนเรืออยู่แค่สามคนเป็นผู้หญิงบอกมาเฝ้าเรือ
อืม
มันคือตำแหน่งนี้หรือเปล่า
คือตำแหน่งนั้นคือที่พี่เปิ้ลแกบอกว่าแกเห็นตอนที่เรือจอดอยู่ท่าหน้าท่า เอ็น บี ซี แล้ว
ตรงข้ามเขาบอกตรงข้ามผมเลยงงว่าหมายถึง
อ๋อ
เอ็น บี ซี หรืออะไรทำไม
เออเรือจะไม่มีไม่มีไม่มีไปจอดฝั่งตรงข้ามครับจะจอดที่อู่
ไม่มี
ตรงข้ามเป็นโรงพักตรงข้ามเป็นศาลากลางเนี่ย
กลับมา ใช่ มันเป็นมันเป็นโป๊ะสาธารณะครับ
โรงพักอ่า
ก็คือลอยคลอเนี่ยหาแตงโมตรงบริเวณวัดค้างคาวเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาหาวัดค้างคาวเนี่ยเมื่อบอกว่าจุดตกอยู่ที่ท่าพิบูล
คือน้ำขึ้นฮะก็กะว่าเธอก็จะลอยตามน้ำเหมือนที่อาจารย์ว่านั่นแหละ
อืม
อืม
ครับว่าเออมันเป็นไปได้แล้วทีเนี้ยพอเราหาตั้งใจหาคือขับวนหาแล้วไม่มีหลักการหนึ่งของการหาคนที่อยู่บนกระแสน้ำก็คือต้องปล่อยให้เรือ ไปกับน้ำก่อน
อืม
เพื่อจะรู้ว่ามันจะเดินทางที่นี้แล้วเราก็ค่อยๆเติมความเร็วตามทิศทางน้ำไปเรื่อยๆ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 และหาไปเรื่อย
เอ๊ะ ตำรวจตำรวจเขามีสกูตเตอร์เขามีเรือเจ็ตสกีเขามีไหมไม่มี
ๆไม่มีตำรวจไม่มี
เวลาจะมาเขาทำมาทำไงเขาต้องโทร
เขาข้ามเรือข้ามฟากมา
ไม่ตอนกลางคืนปิดแล้วอ่ะเขาขอเขาขอให้ใครมาส่งไหม
ไม่ครับ
ตอนปกปกปกติ
ผมถามนิดเดียวยังยัง
ครับ
ปกติกลางคืนน่ะเขามาไงตำรวจเขาจะมาอู่มาไง
เออ
ก็ต้องต้องข้ามเรือข้ามฟากครับหรือถ้าเรือข้าม
มาไง
มันหมดแล้วอ่ะ
ฟากเลิกวิ่งก็คือต้องต้องต้องข้ามสะพานพระรามห้าหรือสะพานเค
แล้วแล้วแล้วคืนนั้นตำรวจไม่มาเลยเหรอ
คืนเกิดเหตุไม่มาครับ
เหรอแต่เห็น
ครับ
อืม
ฮิปโปเขาบอกนะบอกว่ามี แหม นายพันตำรวจเอกอะโทรมาหาปอแล้วก็ชูโทรศัพท์ไว้พวกเราให้การตรงกันนะคือตำรวจก็ไม่มาเหรอ
ครับ ครับ แต่ผมยืนยันว่าผมแจ้งตำรวจที่ที่ที่โป๊ะว่าเรือผมมาจอดอยู่ตรงอู่ เอ็น บี ซีอยู่ตรงข้ามกับสปอตอนที่ผม
ตอนตอน ตอนตอนตอนแจ้งตำรวจเขาแจ้งวันไหนแจ้งกี่โมงประมาณเที่ยงคืนน่ะเหรอ
แจ้งแจ้งตอนที่เจอที่โป๊ะครับ ครับแจ้งตอนที่เจอก่อน
อ๋อแต่ตำรวจไม่มาเลยไม่มาสัก
ผมถามนิดนึงยังยัง
ครับ
อืม
ตรงนี้นิดหน่อยเพราะว่าการลอยคลอหนึ่งชั่วโมงวัดค้างคาวเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
คือมันเป็นจุดที่ทำไมเราถึงไปวนแถวนั้นมากที่สุดทำไมไม่มันไม่ไปจุดอื่นเพราะอะไร
อ่าพี่จอมโทรศัพท์หาผมว่า อ่าไม่เจอแล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่เจอแล้วล่ะเอาไงต่อเขาถามผมว่าผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่งพอดีพี่เปิ้ลให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่รอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับพร้อมกันบอกอย่างนี้แต่สุดท้ายเรือก็จะกลับก่อนครับเรือมาถึงก่อนแล้วกลับมาทีหลัง
อืม
อ่ะก็อันนั้นเข้าใจแต่ผมแค่สงสัยว่าทำไมลอยคลอวัดค้างคาวเป็นชั่วโมง
ครับ ก็อาจจะอาจจะเลิกผมเข้าใจว่าเลิกค้นหากันแล้วแล้วก็ให้
อืม
จอดลอยแล้วแต่ก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้คือปล่อยไหลมันไม่เหมือนหานี่มันเหมือน
ครับ ค่อยๆช้าคือเลิกแล้วครับคือตอนที่จอดนานๆเนี่ยคือเขาบอกเขาก็เลิกแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ครับ
ตอนนั้นตีสองยี่สิบหกถึงตีสอง
ครับ แต่ก็ไอไอ
ตีสองสามตีสามสามสิบสี่นะ
ไอน้องเบียร์เขาก็ยังส่องไฟปล่อยไหลส่องไฟส่องไฟ
อืม
คือใครใครไม่ได้ช่วยก็ก็คือดึกนะฮะทุกคนก็เหนื่อยผมก็เข้าใจ
อ๋อไอ้ตรงไอ้ตรงท่าน้ำมันสว่างก็เลยไม่ได้ ไม่ได้นานไปนานในตรงที่มันมืด
ตรงที่มืดๆครับ
ตรงตรงตรงเหนือท่าน้ำกับใต้ท่าน้ำอ๋อใช้สปอตไลท์ส่งเอ้ยมันมีบ้านร้างอยู่ตรงเหนือท่าน้ำอ่ะบ้านนั้นอ่ะ
ใช่แต่ว่ามีสปอตไลท์ส่องหาตลอด ครับ เพราะ บ้านล้างครับครับ
ใหญ่ๆเลยกลางคืนปิดเขาเขาตอนนี้ยังไม่มีคนอยู่แล้วตอนนี้ป่านนี้
แล้วทำไมไปปล่อยไหลปล่อยไหลไปบริเวณมืดหมดเลยอ่ะส่วนใหญ่บริเวณสว่างนี่ตามที่คุณหมอทำมารวมถึงคำพิพากษานะ
ครับ
ทำไมไปวนเวียนกับจุดที่มืดหมดเลยทั้ง
คือผมผมผม
ทั้งทางเหนือทางใต้รู้ไหมอ่าถามไหม
ผมเรียนอาจารย์ตรงๆอย่างนี้เลยครับเพราะว่าตอนที่ใช้ค้นหาเนี่ยผมผมทราบอยู่แล้วว่าเรือเดี๋ยวจะมีประเด็นแน่เลยเพราะว่ามันจะมันจะต้องเกิดอุบัติเหตุเพราะมันมันต้องมีคนตายแล้ว
อ่า มีประเด็น
มันต้องมีคนเสียชีวิตแน่ๆแล้วเพราะคือผมผมฟันธงแล้วว่าคุณแตงโมเสียชีวิตแน่นอน
อ๋อ เออ
อ่า
ตอนนั้น หนึ่งคือนัก
อืม
เออ
ข่าวมาครับ ผมไม่อยากให้เห็นว่าผมกำลังใช้เรือ ผมผมยอมรับตรงนี้แล้วว่าผมไม่ผมก็หนึ่งผมก็ไม่อยากให้เห็นด้วย
อ๋อ
ครับว่าว่าว่าเฮ้ยเรือยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในในในความคิดผมนะครับณเวลานั้นใช่
ณณเวลานั้น คือคิดแต่ว่าไม่อยากเห็นเพราะกลัวว่าจะเป็นปัญหา
เออแล้วก็ ครับแล้วก็ให้หาทางนี้ดีที่สุดแล้วเพราะว่าสปอตไลท์มันไกลกว่าไฟไฟเจ็ตสกีครับสปอตไลท์มันส่องได้ไกลกว่า
อ๋อ ก็คือหาหาหาตรงที่คนอื่นเขาไม่หากัน
ใช่
อืม
อะไรประมาณนั้น
แล้วก็ไปจุดที่มืดที่ไม่มีใครเห็น
อ่
ใช่ครับ
มันก็เลยยิ่งหวาดระแวงไง
า อ่
ครับ
ก็อันนี้หวัง
แล้ว
า
ว่าจะเข้าใจนะว่า
ก็เอ่อตรงนั้นน่ะมันจะมีมันจะมีเรือด่วนเจ้าพระยาไปจอด ติดตามซอกเรือที่มันจอดกันแล้วมันจะมีช่องไหลเข้าไปอยู่ตรงนั้นไหมอะไรไหมพวกเนี้ยครับ
อ่า อ่า อ่าแล้ววัดสาราลีไปวนหนึ่งรอบตอนนั้น
วัดสาเรียลีครับ
อ่า
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เบียร์เขาไปวน
คือ
วนวนเร็วๆนะ
เนี่ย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 อย่างเงี้ย
นะ
เนี่ยเนี่ย วนวัดสารลีรอบหนึ่งแล้วก็ก่อนที่วัดค้างคาวนึกอะไรรู้ไหมตรง
อืม
ครับ
นั้นรู้ไหม จำได้ไหมอ่ะเพราะคุณเบียร์เป็นคนขับนี่
เออ ผมผมผมตรงเนี้ยผมไม่ทราบครับ
อ๋อไม่รู้ต้อง
เนี่ยเนี่ย
เพราะตอนตอนที่ต่างกระจายกันค้นหาก็ไม่ได้ก็นานๆก็หันไปมองทีว่าเรืออยู่ตรงไหน ยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ไม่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 ทราบเลยตรงนั้น
อืม อืม
โอเคพอ
อืม
ครับ
พอเริ่มพอคุณบอลพูดตรงๆว่ากลัวว่าจะมีปัญหาก็เลยไปที่ที่มืด
อืม อืม
ครับ
นี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยไหมว่าทำไมสามปีคุณบอลถึงไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย
อ่า อ่
ครับ
ใช่หรือเปล่า
า
ใช่ด้วยครับ
อ่า
ผมผมก็ไม่อยากให้ใครใครได้ใครได้ผลกระทบต่อ
ใช่ไหม
ใช่
จาก
ทางนักสืบโซเชียลก็ไปดูไงสืบโซเชียลบอกเอ๊ะ
ต่อจากเหตุการณ์ ครับ
ก็จะได้พูด
ตรงนี้มัน
ครับ
ตรงๆก็
เออทำไมตรงมืดจอดนานตรงสว่างจอดไม่นานอะไรเงี้ยอืม
แต่ว่าผมให้สำให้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 ข้อมูลตำรวจ แบบแบบที่ผมพูดกับอาจารย์ตอนนี้เลยให้ครับ
ให้มาให้มา ตำรวจรู้หมด
ครับ ให้ประคำว่าเขาก็ถามว่าเจตนาอะไร
อ๋อ
เขาก็ถามว่าเจตมีมีเจตนาอะไรผมก็บอกผมไม่ได้คิดอะไรหรอก
อ่า
เอาละครับตำรวจนะครับให้ข้อมูลกับตำรวจไว้ทั้งหมดมีอยู่ในสำนวนในศาลหรือเปล่าแน่นอนครับมีอยู่ในสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ข้อมูลกับตำรวจแต่คำถามคือมีอยู่ในสำนวนของศาลหรือเปล่าเฮ้างานนี้คอยดูอย่างที่บอกว่าวันนี้จุดยืนของเราคือเอาผิดนะครับเจ้าหน้าที่ว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่ามีการทำสำนวนเท็จหรือเปล่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่ามีการนำหลักฐานบางอย่างเข้าสำนวนหรือเปล่าไม่นำหลักฐานอย่างเข้าสำนวนหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราต้องมา มาคุยแล้วก็มาฟังเนี่ยนะครับเราอยากรู้ว่าใครบ้างที่ร่วมกันบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังต่อครับ
หาตอนนั้น
แต่กลัวว่าจะมีปัญหา
ผมไม่ได้คิดอะไร คือผมก็รู้แล้วว่ามันมันมันจะต้องเป็นเรื่องแน่ๆเป็นคดีความแน่ๆ
ทำไมทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมถามอีก
อันอันนี้ของของคุณอู๊ดที่เป็นกรรมการใช่ป่ะ อ่าใช่ใช่อันนี้เคยเห็น
ผม
ครับ
ขอดูหน่อย
ผมถามนิดนึงว่า
อันเดียวกันอันนี้
ตอนจังหวะแรกที่จะขับเรือไปที่พอลิแคนอัลคอแล้วก็ขับมาแล้วก็หาจนกระทั่งหามาเนี่ย
ควอเรแทนอะคอ
ครับ
ที่อาร์ตเซ็นมา
คุณบอลไม่สงสัยหรอว่า คุณบอลไม่สงสัยหรอว่ามันจะเป็นปัญหาเพราะ ดี เอ็น เอ เราไปอยู่บนเรือกับเรือที่มีอาจจะมีปัญหาได้
คือเรื่องเรื่อง ดี เอ็น เอ เนี่ยผมผมไม่ไม่ซีเรียสครับเพราะผมขับประจำอยู่แล้วลำนี้ยังไงก็ต้องมีของในของผมอ่ะผมก็ห่วงคนอื่นอยู่แต่ว่าก็ด้วยเจตนาที่ไม่ไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆครับอาจารย์ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากคือ
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเจอเราก็อธิบายว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ คือคือถ้าผมผมไม่ได้ standby เรือที่พร้อมที่จะลงน้ำได้เดี๋ยวนั้นคือถ้าลงน้ำได้เดี๋ยวนั้นนะผมผมไม่ใช้ลำนี้แน่นอน
อืม
ครับ
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งผมถามแล้วกันเพราะว่ามีพวกเราก็สงสัยว่าคุณเป็นอู่เรือทำไมปล่อยให้กล้องวงจรปิดเสียต้องเป็นเรื่องความ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะครับเขาบอกว่าเขาไม่กลัวแต่ นะครับ ดี เอ็น เอ บนพวงมาลัยเจอแค่ปอคนเดียวอันนี้ก็แปลกอีกอ่าเดี๋ยวไปฟังต่อว่าทำไมกล้องวงจรปิดเสีย
มั่นคงของผู้มาเช่าเรือ
เข้าใจครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ตอนนี้ผมผมเข้าใจคือเอาเอาปัญหาที่มันเกิดกับผมเลยนะครับเกิดจริงๆเลยตั้งแต่ตอนที่ผมติดกล้องใหม่ๆ
อืม อืม
นะครับ ผมมีปัญหาเรื่องภรรยาของลูกค้า
อืม
อ๋อ
มาขอดูกล้องวงจรปิดผมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยืสามครั้งสามครั้งเสร็จแล้วว่าเอ่อเซิร์ฟเวอร์ของกล้องผมอะอยู่ในห้องทำงานของเฮียเซีย
อ ม อันนี้ใช่ไหม
ครับกล้องทำงานของเฮียเซียอันนี้ไม่ไม่ฮะอันนี้ผมมีคำอธิบายอันนี้อีกช็อตหนึ่งครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยคุย
อธิบายเดี๋ยวผมอยาก
ครับ
อ่าไม่
เข้าใจว่าทำไมกล้องเพราะว่า
อันนั้นห้องทำงานเฮียเซียคนละอันกันไม่เกี่ยว
เพราะว่ามันเสียหมดพร้อมกันไง
ใช่แต่ว่า เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์คือกล้องกล้องผมอะจริงๆดั้งเดิมที่ผมติดแต่แรกอะผมมีแปดตัว
เออ
มีแปดตัวก็คืออยู่ตามเสาแปด
เออผมเห็นอยู่
ครับซึ่งมันเก่า
แต่เป็นอนาล็อกเก่ามากแล้วเป็นสิบโอ้ตั้งแต่อนาล็อกเลยเป็นสิบปีเลย
เก่ามากครับเก่ามาก ใช่ก็คือผมมีรุ่นพี่ผมที่เขารับรับทำงานงานทางหลวง
กล้องดัมมี่อ่ะ
กล้องมันใช่ใช่
หลอกอ่า
เขาเหลือเขาเหลือเหลือจากที่งานเขาก็มาติดตั้งให้ในราคาพิเศษตอนนั้นผมเสียตังค์
สวัสดี
เอาแล้วหาเรื่อง ให้กับรุ่นพี่อีกแล้วรุ่นพี่อยู่กรมทางหลวงแล้วนะครับมีการเอากล้องไปติดตามทางหลวงแล้วเหลือ แล้วเหลือเลยเอามาติดให้ในราคาพิเศษมีการทุจริตหรือเปล่าโอ้โหงานนี้บอกได้เลยครับ งานนี้บอกได้เลยครับบันเทิงครับ
ตั้งกล้องอ่ะผมเสียตังค์ตอนนั้นแล้วก็เอาเซิร์ฟเวอร์ไปไว้ในห้องทำงานของเฮีย
ไอ้ที่คุณส่งให้ผมนะ
ทีนี้พอคนจะมาบางทีแกเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง
มีมีมีแต่ผมยังไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ตัดเลย
คือแกก็ไม่ได้มีอะไรบางทีแกเข้ามาดูแม่คือตอนนั้นคุณแม่แกยังอยู่ตรงนั้นแกเข้ามาดูแม่แก
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวผมดูก่อน
คือทุกคนที่อยากจะขอดูก็ไปขอแกขอแกแล้วแกเริ่มเริ่มเริ่มรำคาญเริ่มบอกโอ้เราไม่อยากยุ่งตรงนี้เลยว่ะนัดจัดการเลย
อันนี้นานนานก่อนวันเกิดเหตุแค่ไหนที่แบบไม่มีเสียหมดเลยเนี่ย
โอ้เสียมาห้าปีหกปีครับก่อนที่จะเกิดเรื่องคุณแตงโมอันนี้
แล้วแล้วลูกค้ายอมมาเช่า
ไม่ไม่มีประเด็นครับ ไม่มีประเด็นแกอยู่ปกติทุกคนคือมันไม่ได้เป็นทุกคนครับมันเป็นแค่บางลำ
อืม
เป็นแค่บางลำ
แต่เราถึงขนาดต้องล้มไม่มีกล้องวงจรปิดเพื่อเพื่อทุกคนเหรอ
ก็อยากติดครับผมปรึกษาทุกคนตลอดว่าผมจะติดยังไงผมจะทำยังไงดีแต่ที่ตอนนั้นกล้องมันไม่ได้ราคาถูกเหมือนทุกวันนี้ครับมันแพงติดทีนึงชุดแรกที่ผมติดแปดตัวนะผมก็จ่ายไปเจ็ดแปดหมื่นบาทนะชุดนั้นนะก็ก็ค่าใช้จ่ายสูงสำหรับผมมาก
อ่า
บอกว่าค่าใช้จ่ายสูงสำหรับผมมากแต่อย่าลืมนะครับเรือแต่ละลำราคาเท่าไหร่เรืออยู่ตรงนั้นมากกว่าร้อยล้านหรือเปล่าและที่สำคัญคุณบอกว่านะครับคือมีปัญหาเรื่องของภรรยา ของเจ้าของคำถามคือบริเวณที่จอดเรือกับบริเวณที่ขึ้นเรือเนี่ยมันอยู่คนละที่หรือเปล่า ตามเอาหลักของความเป็นจริงเอาหลักของความเป็นจริงนะครับหลักของความเป็นจริงสมมตินะครับว่าวันนี้ พากิ๊กมา พาคุณหนูมาพาใครมาก็แล้วแต่ เวลาที่จะไปขึ้นเรือเนี่ยไปขึ้นเรือตรงโป๊ะหรือขึ้นเรือ ตรงที่จะต้องเดินเข้าไปตรงที่จุดจอดเรือแล้วขึ้นไปบนเรือกันทั้งหมดแล้วค่อยเอาลงน้ำ หรือว่า เอาเรือลงน้ำ นะครับตามที่ผมเข้าใจและที่ผมเห็นนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่เวลาที่เขาไปเอาเรือไปจอดกันเนี่ยนะครับคนขับเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช่คนขับของอู่จะขับเอง คนของอู่จะไปเอาเรือลงให้ ไปเอาเรือลงให้ หลังจากที่เอาเรือลงให้แล้วก็ขับเรือมารับกันที่จุดขึ้นเรือคำถามคือ คำถามคือ กล้องบริเวณจุดที่จอดเรือ กับกล้องที่บริเวณโป๊ะคนละเรื่องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของบอกว่าเฮ้ยมีปัญหากับภรรยาของของลูกค้าอันเนี้ยผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าเชื่อเถอะครับว่าเวลาที่ทุกคนมาส่วนใหญ่นะผมเห็นนะครับส่วนใหญ่ ลูกค้ายังไม่ได้เป็นคนไปเอาเรือเองเพราะ คนของอู่จะเป็นคนไปเอาเรือลงมาให้แล้วขับมาที่โป๊ะขับมาที่จุดขึ้นน่ะจุดขึ้นแล้วทุกคนก็ขึ้นเรือหลังจากนั้นถ้าเกิดจะให้อ่า คนของอู่ขับให้ก็ขึ้นไปทั้งหมดแล้วก็ขับไปแต่ถ้าไม่ให้คนของอู่ขับให้คนของอู่ก็จะขึ้นนะครับเอาคนลงเรือหมดแล้วคนของอู่ก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นที่จอดหลังจากนั้นก็ขับไป เมื่อขับไปปุ๊บกลับมาปุ๊บก็มาจอด มาจอดปุ๊บ คนของอู่ก็เอาเรือขึ้นเพราะฉะนั้นจุดที่จอดเรือ มีกล้องวงจรปิดแล้วบอกว่าเห็นนะครับว่าลูกค้าไม่มีใครไปตรงนั้นหรอกครับจริงป่ะฮะพามาพาอีหนูมาพาคุณน้องมาพาใครมาพาพิตตี้มา ไม่ได้ไปที่จอดจุอู่จอดเรือแต่มาขึ้นตรงที่โป๊ะอันเนี้ยถ้าไม่มีตรงที่โป๊ะเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยโอเคเข้าใจได้อันเนี้ยผมว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นพิรุธแล้วนะครับและไม่แน่ใจว่าเสียจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังต่อครับ
ช่วงเวลานั้น
โอเคทีนี้
ครับ
กล้องวงจรปิดมันใช้งานไม่ได้
ครับแล้วก็มันจะมีสองตัวที่อาจารย์เห็นในออฟฟิศผมอ่าคือก่อนหน้านี้ครับถ้าถ้าย้อนประวัติดีๆผมเคยเปิดอ่า
นะ อ่าอ่า
เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคือมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขาอยากเปิดช็อปเจ็ตสกีและใช้ชื่อว่า Active Adventure เขาก็มาเช่าสถานที่ตรงนั้นนะ เปิดแล้วก็ทำห้องห้องที่ออฟฟิศผมทุกวันเนี้ยคือเป็นห้องที่เขาทำผมไม่ได้เป็นคนทำเองทำแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายขายเจ็ตสกียี่ห้อ ซี ยู นะครับตรงนั้นแล้วก็เริ่มต้นจากมีห้องห้องเดียวก่อนยังไม่มีข้างนอก
อืม
นะมีห้องห้องที่เป็นห้องมืดๆที่ทุกวันนี้เป็นเป็นออฟฟิศทำงานผม
อืม อืม
มีห้องเดียวและข้างนอกจะเป็นโล่งแล้วก็เอาเรือจอดโชว์ตรงนั้น
อืม
สักพักมันก็จะมีนกมาขี้ใส่เรือที่เราจอดโชว์
อืม
เขาก็เลยทำหลังคา แต่ไม่ได้กั้นกระจกผมไม่ได้กั้นกระจกครับแล้วก็เขาก็ใส่กล้องไว้สองตัว
อืม
อันนั้นเป็นของรุ่นพี่เขาซึ่งตอนนี้ผมผมผมเห็นผมเห็นของคลิปของอาจารย์เมื่อคืนผมนั่งดูเรื่องเรื่องถามเรื่องกล้องวงจรปิดตัวเนี้ย
อืม
อ่าผมก็เลยประสานงานไปหาเขา
เคสเคสเคส มันมาจากรายการของคุณบีบิ๊กโบ๊ทอ่ะอ่า
ใช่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 ครับคือแล้วก็
อ่านั่นไม่อันนั้นอันนั้นไม่ของคุณเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบก่อน กล้องอ่ะกล้องอ่ะผมไม่ได้เป็นคนติดครับกล้องสองตัวนั้นเป็นของพี่แล้วก็วันหนึ่งพอเราเราไม่ได้ไม่ได้ทำตรงนี้ต่อเขาก็ ผมก็เซ้งห้องนี้ต่อจากเขาคือสอบขอซื้อต่อเลยพี่แอร์เออผมซื้อต่อคือเขาเลิกผมก็ซื้อต่อ
อ๋อคือเซ้ง เซ้งแต่ว่าอ๋อมันมันเขาติดมาอย่างนั้นแล้ว
ครับ เขาติดแล้วก็เขาไม่ได้ถอดไป
อ๋อแล้วเห็นไฟกระพริบมันก็กระพริบแต่ว่าไม่ได้อัดอะไรใช่ไหม
เอ่อไฟไฟไม่มีครับอาจจะเป็นเงาสะท้อนอาจารย์ไม่มีไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้เสียบไม่ได้อะไร
อ่า เหรอ
ครับไม่ได้เสียบปลั๊กกล้องตัวนี้ตรวจสอบได้และก็จะอธิบายอย่างนี้ครับ
ป่าป่าป่าที่กระพริบมันเป็นกระพริบตอนรายการรายการบิ๊กโบ๊ท
ตอนพี่บีก็ต้องไม่มีครับเพราะพอเขาออกไปเพราะเขาเป็นคนเดียวที่มีมีมีสามารถดูได้
เหรอ อ่า
ครับและมันก็ยังเกิดเหตุการณ์ก็คือ
อ๋อเขาดูได้คนเดียวเขาจะพูดง่ายๆเจ้าของเก่า
เขาดูได้คนเดียว เจ้าของเก่าครับที่เช่าที่เช่าผมอะผมเป็นเป็นหน้าที่ผมตอนนั้นก็คือเป็นเซลล์ขายเรือให้เขาเพราะเราอยู่ตรงนั้นเราก็เป็นคนคอย present
อ่า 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 สองตัว
ครับมีสองตัวมีซ้ายกับขวาตรงมุมห้องครับแล้วเขาก็ไม่ได้เอาออกไป
จนจนไป
ผมก็บอกว่าถ้าไม่ออกไปก็คือผมก็คิดว่าเขาเหมาเหมาให้ผมแล้วแต่ทีนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไอ้อะไรเขาต้องต้องลงแอปอะไรของเขาที่จะใช้ดูได้ผมก็ไม่มี
อ่า อ่า ไม่ได้ไปขอ ใช่ จริงๆจริงๆมันเป็นลูปนะถ้าถ้าตำรวจตำรวจนั่นไปถอดมามันได้เลย
ครับ อธิบายอย่างนี้ครับคือตอนที่ผมทำ จี พี เอส กันกับตำรวจนะครับ
อ่า
ผมก็ยังถามพี่ๆนักข่าวเลยว่าวันนั้นใครได้อยู่ตรงผมบ้างคือตำรวจอยู่ในห้องนั้นประมาณสิบกว่าคนผมด้วยพี่อู
อ่า อ่า